ฉะนั้นเราอยู่ในขั้นไหน เราได้สมาธิเป็นส่วนเบื้องต้นหรือยัง เมื่อเราได้สมาธิแล้วเราเดินปัญญาต่อจนถึงความ หลุดพ้นหรือยัง เมื่อเดินปัญญาจนถึงความหลุดพ้นเราหลุดพ้นได้มากน้อยขนาดไหน เราก็รู้ตัวเอง ก็ทำหน้าที่ตามขั้นตอนของตนเอง ไม่เสมอกัน เรานั่งอยู่นี้หรือฟังอยู่ทางบ้านก็เป็นผู้ไม่เสมอกันในสมถะและวิปัสสนา ในสมาธิและปัญญา เหมือนอย่างในโรงเรียน มันไม่ใช่มีชั้นเดียวนะในโรงเรียน มีตั้งแต่อนุบาล ประถม แต่ละชั้นมัธยมแต่ละชั้น ปริญญาตรีโทเอก ในฝ่ายของการปฏิบัติเหมือนกัน บางคนก็ มีอินทรีย์แก่กล้าบางคนก็มีอินทรีย์อ่อน บางคนก็มีสมถะน้อยหรือมาก มีปัญญาน้อยหรือมากต่างกัน ฉะนั้นเรามีหน้าที่ที่จะ เพิ่มสิ่งที่เราขาด ให้แก่ตนเอง ใครชอบวอกแวกไม่มีสมาธิก็เพิ่มสมาธิ มีโอกาสว่าง อยู่คนเดียวก็ นั่งเจริญพระกรรมฐานอยู่ในอารมณ์เดียว เดินจงกรมก็อยู่ในอารมณ์เดียว ต้องสร้างพลังจิตขึ้นมา ให้เป็นบาทเป็นฐาน ใครที่มี จิตตั้งมั่นดีแล้วสงบระงับราบคาบดีแล้วก็ทำให้มัน ยิ่งขึ้น แล้วก็เดินวิปัสสนาเดินปัญญาต่อ ในขณะที่มันตั้งมั่น มีโอกาสอยู่คนเดียวรวบรวมกำลังจิตทั้งหมดที่มันตั้งมั่นดีแล้วนั่นแหละ แล้วก็ยังลงสู่การพิจารณา พิจารณาทั้งส่วนที่เป็น อดีตปัจจุบันและอนาคต ธรรมที่ปรากฏเฉพาะหน้าเป็นอย่างไร ก็ให้รู้เห็นตามจริง สิ่งที่ล่วงมาแล้ว ตั้งแต่เราระลึกจำความได้ ก็ระลึกไปให้เห็นตามความเป็นจริง อนาคตที่ยังมาไม่ถึง มันจะเป็นโดยประการใดในรูปในนามนี้ก็ให้เห็นตามความเป็นจริง เราจะเห็นทั้งอดีตอนาคตและปัจจุบันเป็นอันเดียวกัน เป็นธรรมชาติเสมอกันคือเกิดและดับไป มีแล้วหายไปไม่ยั่งยืน นี่เราจะเห็นอะไรเราจะเห็นความ ไม่มีตัวตน ของธรรมชาติทั้งหลายที่เราเคยหมายมั่น รูปและนาม ผ่านมาแล้วกี่ปีอายุเรานั่นแหละมันผ่านมาแล้วอย่างนั้น ไม่เห็นมีอะไรเลยก็มีเหมือนปัจจุบัน ปัจจุบันก็เป็นอย่างนั้น อนาคตก็จะเป็นอย่างนั้น คือเกิดแล้วดับไปมีแล้วหายไป ส่วนทั้งสามมันจะย่อลงมาเป็นอันเดียวกันชีวิตเลยว่างจากอดีตและอนาคต โดยความหมายที่จะมีความต้องการอะไรอะไร เพราะมันเห็นชัดแล้วว่าไม่มีอะไร พอระลึกไปถึงอดีตก็ไม่มีอะไร ให้คล่องแล้วเข้าใจมันแล้ว นี่ไม่คล้องกับอดีต ระลึกอดีตแบบไม่คล้องกับอดีตนะ ก็เป็นผู้พ้นจากอดีต ระลึกไปถึงอนาคต ต่างๆมากมาย ว่าจะทำนั่นทำนี่ก็ระลึกได้แต่ไม่คล้องกับอนาคตเพราะเห็นว่ามันไม่เที่ยงทำก็ได้ไม่ทำก็ได้มีก็ได้ไม่มีก็ได้เกิดขึ้นก็ได้ไม่เกิดขึ้นก็ได้ สมหวังก็ได้ผิดหวังก็ได้สำเร็จก็ได้ล้มเหลวก็ได้นี่คือมันยอมรับความไม่เที่ยง นี่จิตที่ยอมรับความไม่เที่ยงอนาคตก็มลายลง อนาคตที่จะทำให้เราทุกข์ก็มลายลง มีแต่อนาคตที่จะทำไปตามเหตุได้ก็ทำไม่ได้ก็ไม่ทำอนาคตก็ไม่กัดกินเราอ่า มองไปอนาคตก็เหมือนดูหนังดูละคร การปรุงแต่งอย่างนี้กับไม่มีโทษ เพราะเราเข้าใจแล้ว แล้วปัจจุบันที่เกิดขึ้นนี้ยิ่งไม่มีอะไรเลย ผ่านไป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 ไม่มีความหมายที่จะไปยึด มั่นหมายมั่นมีแต่การผัดผ่านมาแล้วผ่านไป ชีวิตมันเลยมีแค่ปัจจุบันขณะ นิดเดียวแล้วก็ผ่านไปอีกผ่านไปอีก ก็เลยกลับมาอยู่กับปัจจุบันให้มีความสุขเพราะว่าชีวิตทั้งหมดมันมีแค่ปัจจุบันนี้ ถ้าจะไปห้อยหาอะไรอะไรในอดีต ก็จะทำลายขณะปัจจุบันไปเรื่อยๆ จะไปภาวะพะวงอะไรกับอนาคต ที่เดี๋ยวมันก็เป็นปัจจุบันถ้าเราไปถึงนะ อดีตอนาคตของพวกข้องคามันเลยกัดกินปัจจุบัน แทนที่จะอยู่กับปัจจุบันอย่างมีความสุขมีความเบิกบานมีความเย็นอกเย็นใจมันกลับไปร้อนเพราะอดีตร้อนเพราะอนาคตอยู่ ผู้ใดเห็นความเปลี่ยนแปลงความเกิดดับความไม่มีตัวตนของ ร่างกายและจิตใจนี้ได้ มันเลยจะพ้นมันเลยจะสงบมันเลยจะสบาย มีชีวิตแบบชิลๆได้ นี่แหละคือปัญญา ถ้าเราตื่นรู้ขึ้นมาในจิตใจเราเอง ฮะ พระพุทธเจ้า ท่าน ได้มอบสมบัติอันล้ำค่าไว้ให้แก่โลกใบนี้ คือความรู้ความเห็นอย่างนี้แหละ นะ อนิจจังทุกขังอนัตตานี่แหละ คือยอดแห่งพระกรรมฐานที่จะประหัตประหารความยึดมั่นถือมั่น ให้มาลายลงไปจาก ใจของเรา เมื่อเราเห็นรูปเห็นนามเห็นร่างกายความรู้สึกนึกคิด ที่มันไม่มีตัวตนไม่มีใครเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแล้ว รูปและนามร่างกายและจิตใจความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายจะไม่เป็น สิ่งที่มาเบียดเบียนเราต่อไป เห็นไหม ถ้าเรายังไม่เข้าใจเนี่ยร่างกายและจิตใจเราเนี่ยมันจะเบียดเบียนเราเอง นะ นั้นเรามาแก้ปัญหาใจ นี่เราเป็นผู้มาแก้ปัญหาใจ นะ ภายนอกนี่แก้ไม่จบเดี๋ยวก็มีอะไรมากระทบเราตลอด